นี่หลังจากที่ไหว้ศาลหลักเมืองกันเสร็จแล้วเนาะศาลหลักเมืองอยู่ตรงนั้น ที่ตึกขาวๆเนาะ ตรงนี้กระทรวงกลาโหมเหรอ อ๋อกระทรวงกลาโหมเนาะ สวยงาม ส่วนอีกฝั่งนึงจ้ะ เป็น วัดพระแก้ว แต่ว่าเราไม่เข้าเนาะไปมาแล้ว เคยไปมาแล้ว อ่ะไปเดี๋ยวไปหา ที่นวดขากัน เพื่อนเริ่มหิว เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินด้วย แล้วก็หาที่นวดขาด้วย ซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเดินอีกนานแค่ไหน เพราะว่าไม่เคยได้คุ้นชินอยู่แถวนี้นะจ๊ะ แต่กระทรวงกลาโหมเนี่ย สวยจังเลยอะแบบเขามีสีสันสวยอะ อันนี้ตึกอะไร ตึกอะไรไง สีน้ำตาลเนี่ย พ่อน้าอยู่ด้านข้าง ด้านหน้ามีเป็น รูปปั้นอยู่ ซึ่งน้าก็ไม่รู้ว่าของรูปปั้นใคร แล้วเราก็มาต่อกันที่เยาวราชจ้า แต่ถ่ายมากไม่ได้นะ เมื่อกี้กินไปกินส้มตำมาแล้ว นี่เจอหนุ่ม เจอหนุ่ม ไปจ้ะเดี๋ยวเราไปหานวดกันเนาะ เดี๋ยววันนี้เพื่อนกลับแล้วเดี๋ยวไปหาพักผ่อนนิดนึง ไปกินข้าวเที่ยงตอนบ่าย 3กะเพราทะเลจ้ะน้าบอกข้าวเผ็ดๆเนาะ ดูหน้าตาแล้วน่าจะเผ็ดนั่นแหละ ของเดนนิสเนี่ยเป็น หมูทอดกระเทียม <coughs> ทุเรียนอีกแล้วจ้ะ แต่วันนี้เป็นทุเรียนจากโลตัสนะ กิโลละ 990 อันนี้ เพื่อนรัฐเลี้ยง เพื่อนรัฐจ่าย <laughs> ไปจ่ายค่าสระผมให้น้าด้วยนะ <laughs> สวัสดีเช้าวันใหม่จ้ะ ไปเดี๋ยววันนี้เราไปหา อาหารเช้ากินกัน ก็ว่าจะไปกินโจ๊กสยามนี่แหละน้าก็กินเกาเหลาเหมือนเดิม ส่วนเดนิสเนี่ยเขาอยากกินโจ๊กเนาะ แล้วที่กรุงเทพนะตั้งแต่เมื่อวานหรือวันก่อนแล้วอากาศดีมาก แบบลมเย็นดีอะจ้ะ แต่ตอนนี้มีแดดเนาะ แต่ก็ยังถือว่าไม่ร้อนมากจนเกินไป ถือว่ายังอากาศดีอยู่ ร้านนี้นะโจ๊กสยามอร่อยเลยนะ อยู่ในซอยลาซานแต่น่าจะมีสาขาอื่นๆด้วย แต่ที่ของน้าใกล้สุดก็คือในซอยลาซานเนาะสุขุมวิท105 ใกล้คอนโดแล้ว แล้วเขาเปิด 24 ชั่วโมงด้วยไง แต่ว่าน้าไม่เคยได้มากินตอนแบบว่ามืดๆดึกๆอะไรเงี้ยนะ มากินจะเป็นอาหารเช้า เดนนิสกับโจ๊กของเขา ผักกับปาท่องโก๋เล็กยังไม่มาเนาะ แล้วเขาชอบนะแบบว่าหมี่กรอบใส่ในโจ๊กอะอร่อย น้าเองก็ชอบนะ แต่น้าเองไม่ค่อยจะชอบโจ๊กมากสักเท่าไหร่ ถ้ามีอย่างอื่นเลือกนะก็เลือกกินอย่างอื่นแหละ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาแล้ว มาแล้วผักกับปาท่องโก๋น้อย ดู ออกไปนั่งตากแดดข้างนอก กะว่าจะให้มีสีสันสักหน่อย เดี๋ยวกลับบ้านไปจะได้แบบเป็นสีน้ำตาลเนาะ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนิดนึง นั่งมองเห็นเปล่าไม่รู้โทรศัพท์ นั่นดูโทรศัพท์อยู่นั่นนะ ก้มๆอยู่นั่นนะ <coughs> น้าถามอยู่เธอเอาเก้าอี้แบบที่ว่าเขาเอนนอนได้ เอาแบบเป็นพับเนาะด้วยว่าน้าเนี่ยอยู่คอนโดหลังเล็ก ทุกอย่างจะต้องแบบว่าไม่เปลืองพื้นที่มาก ถึงขนาดนี้บางทีลูกยังบอกแม่ของเยอะ แต่ของที่มีก็คือของที่จำเป็นนะ แต่ใช้หรือไม่ใช้เท่านั้นเอง แต่น้าก็ว่าน้าอยากได้เก้าอี้แล้วก็ให้เขานอนเอนๆเนาะ ตากแดดอยู่ที่ระเบียง วันนี้ฟู้ดทรัคมีขนมจีนน้ำเงี้ยวขายจ้า ชื่อร้านรสมือแม่นะ น้าเคยกินขนมจีนของเขามาก่อนแล้วก่อนหน้านี้อร่อยมาก แต่วันนี้น้ากินน้ำเงี้ยว คราวที่แล้วนี่กินแกงไก่ เราก็ได้แคบหมูมาเนาะ อันนี้เลย แต่นี่นะมาสายแล้วเนาะ ผักเริ่มหมดแล้วอะ แต่ก็ยังมีนะ แล้วก็เขาก็มีทอดมัน แล้วก็มีหอยจ้อขายด้วย มากินข้าวมื้อเย็นที่ร้านอาหารสมพงษ์จ้ะ อยู่ตรงไหนนะนิ่ม
เลียบด่วน
อยู่ตรงเลียบด่วนเนาะ มากินข้าวด้วยกันกับบ้านลูกสะใภ้ก็บ้านพ่อแม่ลูกสะใภ้ มากับป้านิ่มหยอหรอ เดนิส ไป มาแล้วอาหาร แหนมนะ ซี่โครงแหนมกระดูกหมูอ่อน อะไรนะ ปลาหมึกนึ่งมะนาว คะ เอาไปเลยจ้า เอาไปเลย ทอดมันปลากรายจ้ะ ปกติจะเห็นแต่มาแบบใหญ่ๆ
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ ใช่ละ ราดหน้าทะเลนะ อยากกินนะราดหน้าทะเล
อันนี้ไม่ใหญ่ พ่อหมูมะนาวของเรามาแล้ว
กระดูกเม็ดอ่ะ วันนี้ลูกชายกับลูกสะใภ้กับอัญญากลับสวีเดนกันแล้วจ้า ของน้าเนี่ยเหลืออีก1อาทิตย์เนาะถึงจะกลับ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่สวีเดน
พอพูดปุ๊บรีบบอกเลย
ไปจ้าเราไปเที่ยววัดกัน วัดอะไรนะนิ่ม
พุทธมหายาน
วัดพุทธมหายานอยู่ฉะเชิงเทรา วันนี้แดดดีแดดดี แวะกินมื้อเช้ากันจ้ะของน้าเป็น เส้นเล็กเย็นตาโฟ ปลาเก๋า ของนิ่มเหมือนกันแต่เขาเนี่ย เขาไม่กินถั่วงอกนะ <laughs> เขาตักถั่วงอกออกให้แฟนเขาเนี่ย
แฟนเขาก็เลยมีแต่ถั่วงอกเลยตอนนี้
มาแล้วรวมทอดน่ากินจ้ะ ก่อนเราจะไปวัดนู้นเรามาแวะวัด โสธรวรารามวรวิหารกันก่อนจ้ะ
มีความสุขความเจริญ มีอะไรก็ขอให้สม
ไปเราไปกันต่อ วัดที่สอง ไปวัดนั้นแหละวัดที่บอกไว้ตั้งแต่แรกอะว่าจะไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไปอุทยานพระพิฆเนศ
อ๋อไปอุทยานพระพิฆเนศก่อน เมื่อกี้ไปได้ไหว้ วัด
หลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธรมานิดนึง แล้วเราก็ไปกันต่อไง นี่มาถึงแล้ว พระพิฆเนศ เห็นหลานบอกว่าเขาว่ากันว่า ถ้ามาไหว้ตรงเนี้ยเหมือนองค์เนี้ยเขาจะแบบมีอะไรอะไรอ่ะเขาจะรู้สึกว่ามีอะไรไง ซึ่ง น้าก็ไม่รู้น้าไม่ได้สายมูเนาะ จะรู้สึกว่ามีอะไรไหม แบบเขารู้สึกอ่ะน้าแต่อธิบายไม่ถูกแต่เขาบอกคนที่เขาสายมูละมั้งเขารู้สึกแต่นี่เรามาถึงกันข้างหลังเนาะเดี๋ยวเราไปเดินกันข้างหน้า นี่มีบ่อปลาคาร์ฟ ปลาเยอะ เดี๋ยวเราไปไหว้พระพิฆเนศกัน นะอย่างที่บอกนะไม่ได้สายมูแต่ก็มาไหว้ได้ เดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราไปอีกวัดหนึ่งวัดที่ตั้งใจแต่แรกเนาะ แต่ว่าวัดที่ว่าตั้งใจไปแต่แรกอะหลานอะส่งคลิปมาให้ดูแล้วคลิปใน TikTok แล้วคนที่เขาไปถ่ายมา สวยมากวัดน่ะ แต่จริงๆแล้ววัดหลวงพ่อโสธรเมื่อกี้เนี่ย น้าเคยไปเมื่อตอนตั้งแต่น้าทำงานโรงงานเนาะโอ้ย เป็น30ปีแล้ว ตอนนั้นจะไม่ค่อยสวยเหมือนตอนนี้ไง เนี่ยอุทยาน พระพิฆเนศเนาะ ไปเดี๋ยวไม่รู้จะถ่ายได้มากน้อยแค่ไหนนะด้วยว่าเดี๋ยวจะไปติดคนอื่นเขา นั่นจะองค์ใหญ่มาก เต็งอะอยากบอกไหม
ไม่นะอยากบอกไหม
ไม่รู้จะบอกอะไรอ่ะ
ก็บอกว่าขอให้ถูกหวยด้วยนะ
เดินมาดูริมแม่น้ำกันจ้า ใช่เหรอ นิ่มบอกว่าแม่น้ำบางปะกง ก็ผิดที่นิ่ม <laughs> แม่น้ำบางปะกง อ๋อ มีตรงวัดจีนด้วย
ชุดไหว้แม่กวนอิมบูชากันได้นะพี่จ๋าชุดละ100นะคะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภจ้า
เขามีจับฉลากอะไร22ทั้งหมดนี้เหรอ เอาอะไรดีอ่ะ เอาสบู่แล้วกัน
1นะครับขนม
เอาโปรเทคเอาโปรเทค
ได้เลย
นี่สอยดาวได้เบอร์22เนี่ยเบอร์22อาหารให้ปลาเนาะ นี่ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ย เฮ้ย อันนี้วัดมงคลเทพจ้ะ
ขายข้าวถูก
บัดนี้ รุ่งสว่างหลวงพ่อบัญชาสิริวิชโย จะทำหน้าที่สนองจิต ให้กับดวงจิต ดวงใจ ดวงธรรมทุกดวง ทุกภพทุกจักรวาลฐานทุกระดับชั้น ทั้งอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ ทั่วอนาคตชาติ ของทุกห้วงดวงจิต ทุกห้วงดวงใจ ทุกห้วงดวงธรรม ที่มีความตั้งใจดีงามอันเป็นที่ตั้ง อธิษฐานจิต
ขอเชิญเลยนะครับ ดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับไหว้พระปรางป่าเลไลนะครับใต้ต้นโพใหญ่ด้านนอกนี่นะครับ
มาแวะ ไหว้พระที่วัดปากน้ำโลโจ้จ้ะ
ลอดใต้ท้องช้างเสริมดวงเสริมบารมีนะครับขอโชคขอลาภนะครับ
เป็นวัดทองเนาะ วัดทองทั้งนั้นเลยอ่ะ
ปิดทองพระประจำวันเกิดของท่านนะครับ รอบต้นโพใหญ่นะครับ
คือแบบเป็นสีทอง
ด้านในพระอุโบสถนะครับทางวัดจะไม่อนุญาตให้ท่านจุดธูปจุดเทียนด้านในพระอุโบสถนะครับ
เป็นสีทองหมดเลย
ท่านที่มีความประสงค์ที่จะจุดธูปจุดเทียนนะครับ จุดด้านนอกนะครับ
ไป
ไม่มี
เดี๋ยวเราไปต่อ วัดที่เราตั้งใจว่าจะมากันตั้งแต่แรกเลยนะ เนี่ยจะบ่ายโมงแล้วเนี่ยเที่ยง40ตอนนี้วัดที่ตั้งใจยังไม่ถึงเลยต้องเก็บตกไปก่อนไงเก็บตกไปทุกๆวัดที่เราผ่าน ดีนะที่วันนี้อากาศดี มีแดด ร้อนเลย ไม่มีฝนแต่มีแดดดีกว่ามีฝนมีแดดดีกว่ามีฝน อ่ะไปกันลงเรือที่จะข้ามไปทางวัดเนาะ เขาเดินกันไปไหนแล้วนี่ ของน้า เดินไปนู่นแล้ว เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้น ตรงนู้นน่ะ เออตรงนู้น ไปลงเรือลงเรือค่ะเขาบอกว่าชั้น2เดินขึ้นไปนั่งได้นะครับ แต่นะว่าคุยกับหลานอยู่ถ้ามีที่นั่งชั้น1เราก็อยู่ชั้น1ถ้ามีที่นั่งชั้น1เราก็อยู่ชั้น1นี่แหละ เออ อยู่ริมริมเนี่ย เนี่ยเอาริมเนี่ย ริมเลย
คนแรก
อ๋อเข้ามาจะได้ร่มๆ เดี๋ยวนี้นิ่มออกกล้องใหญ่เลยนะออก YouTube จิบด้วย ไปเรือออกแล้วจ้า นี่นั่งพอเรือออกปุ๊บแดดมาที่เราปั๊บเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ ไหนว่าเราเลือกอย่างดี
เลือกอย่างดี เดี๋ยวก็ผู้บนไปนี่ปะล่ะ
เดี๋ยวแดดก็จะไม่โดนเรา
ใช่
นี่สีน้ำต่าง
เออ นี่
สีเหลือง
แม่น้ำบางปะกงไหม
อุ้ยดูดิ
เฮ้ยทำไมมันเอียงอ่ะ
ก็คนนั่งฝั่งนู้นเยอะไง
ทำไมเธอไม่นั่งกันมาฝั่งนี้บ้างล่ะเธอไม่รู้เหรอว่าเรือเอียง
เออ
ร้อนเลย
เขามีบ้านคนอยู่นะแสดงว่าฝั่งนี้เป็นเกาะ แบบว่ามีรถวิ่งได้อ่ะ
เหมือนเกาะลำพูบ้านเราอ่ะ
มีรถวิ่งได้อ่ะ
เหมือนเกาะลำพูบ้านเราอ่ะ
เออ นี่ไงแล้วก็ถึงเลยเนี่ย
ใช่แค่นี้แหละนั่งเรือ
<laughs>
อย่างน้อยก็ได้นั่งเรือน่ะมาไทยรอบนี้
เนี่ย ถึงแล้วจ้ะข้ามจากฝั่งนั้นมาฝั่งนี้นะเสียค่าข้ามมา20 บาท20 บาทไปกลับ ใช่ไหม
ใช่แล้วก็
20 บาทไปกลับ
เอาคูปองไปแลก
แล้ว สามารถเอาคูปองค่าเรือไปแลกซื้อ
ซื้อของ ฝั่งนู้นได้ 5 บาท
น้ำได้มีส่วนลด5 บาท อ๋อ <coughs> จึ้งหนึ่งเลยจริงๆ แบบ จิ๊ดหนึ่งอ่ะ
ไม่ทันหายเมื่อยอ่ะ
<laughs>
ถึงแหละ
นี่
นู่นอันนู้นเนี่ยพี่
ข้ามมาแล้ว เขามีจุดไหว้พระขอพรถวายบูชามงคลถวายสังฆทานอะไรใดๆเนาะแต่นะว่านะไม่เคยถึงแล้วนี่ตรงที่ สวยๆเขาเนี่ย
The surface may be soft and slippery.
เป็นสีเงินเลยอะ
Socks are available for 20 baht, non-returnable. Your understanding and cooperation are deeply appreciated. ประกาศขอความร่วมมือทุกท่านที่จะเข้าสักการะพระพุทธปฏิมากรและเยี่ยมชมอุโบสถ สวมถุงเท้าก่อนเข้าชมอุโบสถ Your understanding and cooperation are deeply appreciated.
ถ้าจะเข้าไหว้ในพระอุโบสถ ถ้าไม่ได้มีถุงเท้ามาเราสามารถซื้อถุงเท้า
ที่จะเข้าสักการะพระพุทธปฏิมากรและเยี่ยมชมอุโบสถ
ที่นี่ได้นะคะ นะจ๊ะ 20 บาท คู่หนึ่ง
สวมถุงเท้าก่อนเข้าชมอุโบสถเพื่อความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเลยเพราะข้างในเขาเป็นพื้นหินอ่อน นี่สวยจังเลยอ่ะ
ถ่ายรูปให้ยืน
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันจ้ะ โอ้ยสวยงามกระจก ทุกเสา ทุกด้าน ทุกมุม ทุกๆไปหมด เอาตรงที่ที่ไม่มีใครๆเนี่ย นิ่มหมดแรงไปแล้วเนี่ย นิ่มบอกนั่งรอตรงนี้ก่อนเลย ได้ที่แล้ว ได้ที่นั่งพักแล้ว ใกล้พัดลมด้วย ดู
เป็นจุดที่ดี
แต่ข้างในเนี่ยสวยมากเลยนะ
ถามคุณยาย คุณยายคะข้างบนสวยไหม
อ๋อ อันนี้ให้นิ่มพาเข้า
โซ
แวะมากินมื้อ
อาลาปีจ้า
อย่าเรียกว่ามื้อเที่ยง เรียกว่ามื้อบ่ายๆ เพราะมื้อเช้าเรากินสาย
มื้อเย็นเถอะ
ก็เลยเป็นเที่ยงกับเย็นรวมกัน ที่ร้านป้าหนู ริมแม่น้ำบางปะกง น้ำคงขึ้นขึ้นลงลง
ใจอานนท์
ต้มโคล้งปลาสลิด
น้าต้องหิวข้าวแน่เลย ให้ข้าวเยอะ
มาแล้วกับข้าวอะไรนะ
ต้มโคล้งปลาสลิด
เมื่อกี้บอกไปแล้วต้มโคล้งปลาสลิด ปลาช่อนลุยสวน แต่จริงๆแล้วก็ต้องมีกุ้งแห้งด้วยนะ แต่ว่านิ่มแพ้กุ้งไงก็เลยตัดออก แล้วก็
เค็มตรงไหนวะไม่เห็นเค็มเลย
ต้มยำเอ็น ต้มยำเอ็น
เอ็นหมู
เอ็นหมู นี่
แล้วก็เหลือทอดมัน
แล้วก็เหลือทอดมันกับผัดผักแมว
ฟักแมว
ฟักแมว
อันนี้เหรอคือเอ็น
เอ็น
เอ็นไงอ๋อเอ็นแก้วอ่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้เหรอ
รู้จะเอ็นไหมเนี่ย
มาแล้วอย่างสุดท้ายผัดผัก ฟักแมว นี่นิ่มเขาซื้อเค้กโบราณมาให้เค้กสยามเค้กโบราณ น่ากินเปล่า นี่เลย โอ้ ยน่ากินน่ากิน
Jag ska hälsa från Christer och... Oj, förlåt.
ฮะไอ้ดมแฮมมันเลย
Hälsa från Christer och
อันนี้สีเขียวเนาะอันนี้สีชมพู
มันต่างกันแค่กล่อง
มันต่างกันแค่กล่อง
อ่ะ
แล้วก็
หม้อแกง
ขนมหม้อแกง นี่น่ากินเหมือนกันเดี๋ยวก็ต้องรีบกินแล้วเนาะเพราะเขามาให้
25 บาท
ตั้งแต่เมื่อวานนี่กล่องละ25
25
อันนี้ก็อันละ25
5 อัน 100
ไปเดี๋ยวมากินกัน ห้าแล้วห้าอันตรงไหน
Flygplanen flyger jättelågt idag.
เนี่ยสี่
Har ni sett det?
ก็ขนมตาล
อ๋ออันละ25 5อัน100เพราะว่าขนมตาลมาหนึ่งโอเค
เขาแถมขนมตาลอันหนึ่ง จน
นี่แอสกิน สกู
Inte min mage bara.
อ๋อลืมขมองบ้างแล้ว
<laughs> นานมากแล้ว
Har varit i kylen eller?
ไหน ไม่ต้องไว้ในชิ้นกันข้างนอกเนี่ย อร่อยแห้งๆ
อืม